พามาดูต้นไม้ใหญ่ที่ใน ตัวเมืองเวียงจันทน์นะครับ ที่นี่เขา เก็บต้นไม้ไว้ ดูนะครับ ดูร่มรื่นดีมากครับต้นไม้ ตลอด ข้างทาง ตอนนี้เวียงจันทน์ก็กำลังเจริญ มี โครงการสร้างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เป็นโครงการ Enjoy Everything Shop and Relax ตอนนี้กำลังสร้างน่าจะเป็น World Trade Center นะครับ นี่เป็นโครงการ ที่กำลังสร้างขึ้นมานะครับ นี่นะ Enjoy everything every day everyone shopping relax community fitness safety style entertainment culture นี่ครับลักษณะ โครงการที่จะถูกสร้างขึ้นมา นี้ อาจจะใหญ่น่าดูเลยนะครับ นี้ลักษณะ เมือง ที่เขายังคงรักษาต้นไม้ไว้นะครับ ผมว่าดูเป็นธรรมชาติอย่างยิ่งนะครับ ประเทศไทยน่าจะมีอย่างนี้ด้วยบ้างนะ ตัวนี้เป็นเวียงจันทน์ ยังมีต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้เก็บไว้ ถ้าเป็น บ้านเราตอนนี้น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ น่าจะเป็น ถูกทดแทนด้วยพวกไม้ประดับนะครับ แต่ตรงนี้เป็นต้นไม้ ใหญ่ซึ่งให้ตามธรรมชาติเลย สวยงามมาก ยาวตลอดเส้นทางเลยนะครับ ไกลมาก